แล้วเมื่อกี้ขอกินนมมะทำไงนะลูก พูดรู้เรื่องด้วยอ่ะ หิวมากไหมลูก ฮะ ไหนทำไงนะลูกเมื่อกี้หนูขอมากินนมอ๋อทำเงี้ยเหรอลูก อืม มาช้ารอให้กินนะให้กินนะ นะ ไม่ให้กินได้ไหมลูก ได้ป่ะ ได้ป่ะ หืม ไม่ได้ดูตีมือเลยอะตีมือ อาจจะให้แล้วทำไงนะไหนมาขออีกทีสิลูกหนูทำไงนะลูก หนูขอมากินนมทำไงนะลูก ทำไหมทำได้ไหม ไหนทำไงนะลูก หืม <laughs>